ไอ้ท่าทางจะอายุสั้นนะมันมีได้เพราะเหตุนี้ แต่ถ้าหากเราอยู่คนเดียวเรามีอิสระ ในเรื่องอาหารการกินอันนี้ไม่ควรกินอันนี้ควรกินควรกินเท่านี้อะไรต่ออะไรนะครับ ปรากฏว่าช่วงเวลาที่เข้ากรรมฐานอยู่คนเดียวสุขภาพดีที่สุด นะ และทางด้านจิตใจอีกอะนะเดี๋ยวโกรธนะเดี๋ยว รักเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบ นะอะไรต่ออะไรนี่ก็บั่นทอนอายุได้เหมือนกันโดยเฉพาะไอ้ความโกรธ นะอยู่คนเดียวอย่างอยู่ในป่าอยู่ตามโคนไม้มันมีเรื่องโกรธต้นไม้อยู่ นะ ไม่มีนะครับ มีเรื่องโกรธไอ้ต้นหญ้าก็ไม่มี มีเรื่องโกรธไอ้บ่อน้ำสระน้ำอะไรก็ไม่มีอยู่กับป่าอย่างนั้น นะครับมีแต่ความรื่นรม มองเห็นอยู่แต่ว่านี่เป็นสถานที่สะดวกที่จะ อาศัยปฏิบัตินะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมมอบกำลังให้หนึ่ง นะทำไมถึงมอบกำลังให้ การอยู่หลีกเร้น มันก็เป็นปัจจัยต่อๆกันมาพอสุขภาพปรานาไม่ดีนะก็เกิดกำลัง ความจริงแต่กำลังปัญญาด้วยก็สงเคราะห์ได้นะ การอยู่หลีกเร้นย่อมปิดกั้นโทษได้หนึ่ง โทษในที่นี้ก็คือกิเลสทั้งหลายรวมทั้งกรรมที่ไม่สมควรท่านเรียกว่าโทษ การอยู่หลีกเร้นย่อมกำจัดความเป็นคนไม่มียศหนึ่ง อยู่หลีกเร้นแล้วจะไปมียศยังไงผมไม่เข้าใจจริงๆเพราะคำว่ายศนะมันคือบริวาร มันคือบริวารนะ เมื่อยศได้แก่บริวารก็ต้องอยู่ท่ามกลางคนอื่นมีคนแวดล้อมมากไม่ใช่อยู่คนเดียวไม่ใช่หลีกเร้น แต่ในที่นี้ท่านบอกว่า ย่อมกำจัดความเป็นคนไม่มียศก็แสดงว่ามียศนะสินะและเอาบริวารมาจากไหน โอ้น่ากลัวฝูงลิงฝูงช้างอะไรอย่างนั้นนะ มันก็ไม่น่าจะใช่
เทวดาบริวารของอาจารย์
อะไรนะ
เทวดาบริวารบอกเทวดารักษาบอกคนปฏิบัติธรรมเทวดารักษา
อ้าว เป็นจริงได้นะ คนอยู่ป่าปรารภท่านไม่ได้ไปอยู่ป่าเฉยๆอยู่ป่าปรารภความเพียรนะครับ จะมีบริวารเยอะ คือจะมีเทวดาแวดล้อมระวังรักษาเยอะ นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมนำเข้าไป สู่ความเป็นคนไม่มียศ1 2อันนี้เพียงแต่ว่าตรงข้ามกันนะ <coughs> ต้องมาด้วยกันไม่เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอธิบายข้อนี้การอยู่หลีกเร้นย่อมบรรเทาความไม่ยินดี นะความไม่ยินดีในที่นี้คือไม่ยินดีในอธิกุศล ได้แก่การเจริญสมถะและวิปัสสนา การเจริญสมถะวิปัสสนาท่านเรียกว่าอธิกุศลแปลว่ากุศลที่ยิ่งกว่ากุศลธรรมดา พอได้อยู่ในที่ที่หลีกเร้นไม่คลุกคลีด้วยหมู่แล้วมันยินดีที่จะทำกิจแบบนี้ นะครับ สมถะ เพราะพอไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นนะครับ ทีแรกหลีกกายก่อนนะแรกก็จะเร้นจิตไว้ในกรรมฐาน นะมันจะเกิดความยินดีขึ้นมานะครับเกิดความยินดีขึ้นมาว่าแหมมันเป็นโอกาสเหมาะเหลือเกิน ที่เราได้เจริญสมถะที่เราได้เจริญวิปัสสนา นะ <coughs> มีใครบ้างนะก็คลุกคลีกับคนอื่น นะ <coughs> กินด้วยกันดูมโหรสพขับร้องอะไรกันอยู่ด้วยกันขณะนั้นก็ เกิดยินดีจะเข้ากรรมฐาน นะเพ่ง ดวงกสิณหรือว่าปรารภอารมณ์นามรูปมันไม่มีหรอก นะไม่มีหรอก <coughs> มันเป็นโอกาสของการอยู่หลีกเร้น การอยู่หลีกเร้นย่อมทำความยินดีให้ตั้งขึ้นนี่ก็มาคู่กันเท่านั้นเองนะครับ <coughs> เมื่อบรรเทาความไม่ยินดีก็ต้องเกิดความยินดี การอยู่หลีกเร้นย่อมขจัดความกลัวได้ นะ <coughs> ความกลัวจะปราดไปถ้าเราอยู่ได้นะอยู่หลีกเร้นได้นะท่านอาจจะสงสัย นะเอ๊ะอยู่คนเดียวอย่างนั้นมันยิ่งกลัวสินั่นมันดูไม่ได้ยังไง ถ้าอยู่ได้นะครับพออยู่ได้ปั๊บต่อไปนี่ที่ไหนที่ไหนก็อยู่ได้จะเป็นคนไม่กลัว นะครับ <coughs> คนที่กลัวนะการอยู่คนเดียวคือคนที่ไม่เคยอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวก็มาบ้างแล้วโอ้กลัวจนตัวสั่น นะนี่เขาไปอยู่และ อยู่คนเดียวและจิตของเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ว่างแต่นึกถึงนั่นถึงนี่ถึงผีถึงสางแล้วก็เกิดกลัวเลนไว้ในกรรมฐานปักไว้ในกรรมฐาน เอามีเหมือนกันนะ บางคนเข้ากรรมฐานเขาให้ ใส่ใจอารมณ์ปัจจุบัน นะ มีสติ ก็ไปตั้งไว้ที่อารมณ์ปัจจุบัน อย่างนี้นะครับ ไม่ ไปสนใจอะไรก็ไม่รู้พอเข้าไปปั๊บนะแหมมาอยู่อย่างนี้ที่นี่มันอันตรายหรือเปล่ามีสีผีมีแสงหรือเปล่า ถ้าผีมันมามันจะมายังไง ไอ้ทีแรกมันคงจะยื่นมือยาวๆไปจับที่ลูกบิดประตูบิดแกล้ง และประตูก็จะแง้มออกแง้ม แล้วมันก็คงจะยื่นหน้าขาวๆโผล่เข้ามาว่ามีใครอยู่ในห้องบ้างไปสร้างความสร้างอะไรนะ จินตนาการให้ตัวเองเกิดความกลัวขึ้นมาเองหลอกตัวเองทั้งนั้นนะครับ <coughs> ผีไม่ยังไม่มีวี่แววจะมีให้มันมีจริงถ้าก่อนก็ค่อยว่านี่ยังไม่มี นะ <coughs> มันก็ควรที่จะไม่กลัวอะไรแต่ไปทำให้ตัวเองกลัวจนได้ด้วยอุบายที่ไม่ฉลาด <coughs> ทีนี้พออยู่ได้นะครับอยู่คนเดียวได้ไม่ว่าจะสถานที่เปลี่ยวสักแค่ไหนเพียงไรกล่าวนี้นะครับเป็นคนที่ไม่กลัวกันไปเลย <coughs> การอยู่หลีกเร้นย่อมสร้างความกล้าหาญนั่นก็มาคู่กันนั่นแหละนะครับหนึ่งการอยู่หลีกเร้นย่อมกำจัดความเกลียดคร้านได้เพราะพออยู่หลีกเร้นแล้วนะครับมันไม่มีกิจ อื่นเป็นกิจวุ่นวายที่จะต้องทำไม่มีการเกี่ยง ให้คนนั้นทำคนนี้ทำและตัวก็ไม่ทำอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> พอไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมแก่ความเพียรมันก็อยากจะปรารภภาวนาเจริญกุศล นี่เป็นอย่างนี้นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เกิดความเพียรก็มาคู่กันในอีกนะครับการอยู่หลีกเร้นย่อมขจัดราคะได้ อันนี้แปลกไปนะครับ ก็เกี่ยวกับว่าอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของราคะมีน้อย นะ และก็ แรกๆเราก็อาจจะชื่นชมมองไปอุ้ยสระโบกก็แล้วนี่ นะดอกบัวมันงามบานสะพรั่งอะไรแต่ซ้ำซากอยู่วันสองวันในที่สุดก็มันก็ชินไป นะและนอกนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรให้น่าชื่นชมนะครับ สัตว์ป่าอะไรที่เห็นอยู่ก็ไม่ใช่ หน้าเดิมหน้าเก่าไอ้กระรอกตัวเก่าอะไรอย่างนี้นะไม่รู้จะไปดูอะไรนักหนานะครับ ก็เลย ขาดแคลนอารมณ์ที่จะยั่วยุให้เกิดความยินดีที่ท่านเรียกว่าราคะในที่นี้ คำว่าขจัดในที่นี้เป็นมีความหมายเพียงว่าบรรเทาเท่านั้นไม่ใช่ละได้เด็ดขาดทำนองนั้น นะครับ <coughs> นะ การอยู่หลีกเร้นย่อมขจัดโทสะได้หนึ่งนะเมื่อกำจัดราคะได้ นะก็กำจัดโทสะได้ราคะเป็นความปรารถนาความอยากได้ นะเมื่อไม่ได้ตามที่ปรารถนาก็จะเกิดความขุ่นเคืองโทสะก็ย่อมติดตามมานะทีนี้ไม่อยากไม่มีอะไรอยากได้อยู่แล้วโทสะก็เลยเกิดยาก นะครับอีกประการหนึ่งราคะโทสะ เกิดได้ง่ายก็เกี่ยวกับว่ามีความคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะ นะเที่ยวรักคนนั้นเที่ยวโกรธคนนี้วุ่นวายกันไปหมดหรือว่าคนนั้นมาทำให้เราเสียหายก็โกรธคนนั้นมาทำให้เราชื่นชมก็ไปรักเขาก็ อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่คนเดียวหมดความเกี่ยวข้องกับใคร ราคะโทสะบรรเทาเบาบางลงไปเยอะ นะย่อมขจัดโมหะได้ก็เกี่ยวกับว่าพออยู่ดีเล่นอยู่อย่างนั้นนะโอกาสที่จะ ได้พินิจพิจารณา ธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงก็มีได้นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมถอนมานะได้หนึ่งแม้มานะก็บรรเทาเบาบางเพราะการอยู่หลีกเร้นเหมือนกัน นะเวลาเราเกิดมานะเวลานั้นท่านทั้งหลายนะส่วนมากถ้ามาสังเกตที่ตัวนะเราไปเทียบกับคนอื่นเขา พอไปเทียบกับคนอื่นก็พบว่าเขาดีกว่าเราด้อยกว่านั่นก็เป็นมานะว่าตนด้อยกว่า นะครับ พอพบว่าตนดีกว่าสูงส่งกว่าก็มานะว่าตัวดีกว่าเด่นกว่า หรือไม่ก็เสมอกัน นะเป็นอย่างนี้ พอไม่ได้คบหาผู้คนไปอยู่แต่คนเดียวหลีกเร้น ไอ้เรื่องเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็ลดน้อยถอยลงไป มานะ นะก็หาโอกาสเกิดได้ยาก การอยู่หลีกเร้นย่อมทำลายวิตกได้หนึ่งวิตกนี้ที่นี้คืออกุศลวิตกนะที่เป็นกามวิตกบ้างพยาปาทวิตกบ้างวิหิงสาวิตกบ้าง นะ พออยู่หลีกเร้นนะก็ วิตกพวกนี้ไม่ค่อยจะเกิด เช่นเราก็จะเกิดกามวิตกขึ้นมาก็เกี่ยวกับว่าได้เห็นรูปสวยๆเสียงเพราะๆก็มีความดำริ ใครที่จะได้ อย่างนี้เป็นต้นในที่สถานที่แบบนั้น ซึ่งเป็นสถานที่ปรารภความควรแก่การปรารภความเพียรไม่ได้มีอารมณ์ที่น่าปรารถนาอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นการอยู่หลีกเร้นย่อมทำจิตให้มีอารมณ์เดียวได้หนึ่ง นะหมายความว่าทำผูกจิตให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานแต่อย่างเดียวได้ นะ เพราะไม่มีคนกวนนะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้ผูก จิตไว้ได้นะ เมื่อ อยู่กับอารมณ์เดียวและประสงค์จะผูกจิตไว้กับอารมณ์เดียวนั้นตลอดไปนานๆก็ยังทำได้อีก นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เกิดความบันเทิงหนึ่ง บันเทิงในที่นี้คืออะไร คนที่ไม่เคยอยู่คนเดียวนะจะไม่รู้หรอกไอ้รสของการอยู่คนเดียวนะมันแสน จะวิเศษนะ ท่านถึงได้บอกว่าให้พิจารณาเสมอว่าไอ้สถานที่วิเวกที่เรามาอาศัยอยู่เพียงคนเดียวนี้ เป็นไปเพียงเพื่อประโยชน์ แก่การปฏิบัติการปฏิบัติของเราจะสะดวกเพราะได้อยู่ในที่วิเวกเพราะได้อยู่คนเดียวให้พิจารณาอย่างนี้ซึ่งถ้าไม่พิจารณาแล้วมันจะติดวิเวก นะครับการไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นอยู่คนเดียวมันชวนให้ติดได้เหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ว่า ระหว่างไม่ติดกับติดไอ้คนที่ติดมันน้อยกว่าแต่นั้นแต่ก็มีโอกาสจะติดนะครับ <coughs> นั่นแหละสำหรับพวกนี้นะ ติดนะครับเพราะอะไร เพราะอยู่คนเดียวแล้วมันบันเทิงได้ นะครับ ทีนี้บันเทิงอ่ะพอบันเทิงเนี่ยเป็นเพียง น่าจะถือว่าดีแล้วจะเป็นเหตุให้เราพออกพอใจที่จะอยู่ปรารภความเพียร แต่บางคนพอบันเทิงแล้วไม่คิดที่จะทำอะไรได้แต่ว่าอยู่แล้วมันมีความสุขดีประสงค์เพียงแค่นี้ นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เป็นคนน่าเคารพหนึ่ง นะอันนี้เป็นความจริงนะครับ เพราะปรากฏว่า อย่างพระภิกษุนะเห็นชัดเลยถ้าเป็นพระ ที่ ถ้าจะเป็นพระอยู่ป่าอยู่คนเดียว นะ อะไรอย่างนี้นะครับชาวบ้านเขานับถือนะเขากราบเขาไหว้ก็ถือว่าเป็นพระเคร่งวินัยไม่ อะไรนะไม่ติด แสงสี ไม่ติดกาม ไม่ติดกิจนิมนต์ นะเขาก็นับถือเรียกว่ามียศยศคือความนับถือนะ <coughs> จากคนทั้งหลายนะครับหรือว่าบริวารก็ได้ อะไรดังอะไรเนี่ย การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เกิดลาภหนึ่งนะ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เกิดลาภพูดง่ายๆไว้ใหม่ขาดแคลนด้วยปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย เกี่ยวกับว่าคนเขาเห็นคุณ ว่าผู้นี้กำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ในการที่เราจะถวายปัจจัยไทยธรรมแก่ท่านผู้นี้จะเป็นอานิสงส์ที่ประเสริฐสำหรับเรา เราจะได้รับผลตอบแทนที่น่าปรารถนาดังนี้แล้วก็น้อมนำเอาปัจจัยไทยธรรมเข้าไปถวายจะเป็นคนที่ไม่ขาดแคลน นะ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เป็นที่น่านอบน้อมหนึ่งก็ทำนองเหมือนกับ มียศนั่นนะครับคือหน้ากราบหน้าไหว้ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้ได้รับปีติหนึ่งมันน่าจะเป็นข้อเดียวกับนั่นนะบันเทิงนะเพราะปีติมันแปลว่าความบันเทิงนะ เข้าใจว่าท่านหมายถึง ได้เจริญฌาน นะครับสำเร็จฌาน นะก็เกิดปีติที่เป็นองค์ฌานนะครับ นี่ผมเข้าใจเอาเองนะ ส่วนนี้ใน อรรถกถาไม่มีคำอธิบายเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีติในภูมิปักขิยธรรม
ไม่แน่นอน ไม่แน่นอน การอยู่หลีกเร้นย่อมสร้างความปราโมทย์หนึ่งปราโมทย์ก็คือปีตินั่นแหละแต่ปีติอย่างโอนะกานิฌานแน่ นะ ปีติชั้นกามาวจรเรียกว่ากาปราโมทย์ นะถ้าหากว่าจะเป็นชั้นรูปาวจรก็ เรียกว่าปีตินั่นแหละ ถ้ามาคู่กันอย่างนี้นะครับ นะมาคู่กันอย่างนี้ขอให้ทราบว่าปราโมทย์คือปีติ ชั้นกามาวจรนะครับ ถ้าปีติชั้นรูปาวจรคือชั้นได้ฌานนะก็เรียกว่าปีตินั่นแหละนะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เห็นสภาวะแห่งสังขารทั้งหลายนะ นั่นก็คือว่าพอได้ฌาน นะ ที่มีปีติอย่างนั้นแล้วก็นะก็ใช้ฌานเป็นบาทเจริญวิปัสสนาก็จะเกิดปัญญาเห็นสภาวะ ความจริงแห่งสังขารทั้งหลาย การอยู่หลีกเร้นย่อมทำให้เพิกถอนปฏิสนธิในภพได้ พอทำวิปัสสนาปัญญาให้ก้าวหน้าไปตามลำดับ นะ ก็บรรลุถึงมรรคมรรคนั้นก็จะตัดปฏิสนธิในภพทั้งหลาย นะครับ การอยู่หลีกเร้นย่อมมอบสามัญญผลให้หนึ่งนะเป็นอันสุดท้ายคำว่ามอบสามัญญผลให้ คือผลที่ท่านผู้นั้นได้รับที่เห็นได้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือสามัญญผล คำว่าสามัญญผลแปลผลแห่งความเป็นสมณะ สมณะที่หนึ่งพระโสดาบัน สมณะที่สองพระสกทาคามีสมณะที่สามพระอนาคามีสมณะที่สี่พระอรหันต์ เพราะฉะนั้นผล ก็คือผลสี่มีโสดาปัตติผลเป็นต้นนั่นเองนะครับ ที่เพิกถอนปฏิสนธิคือปฏิสนธิในภพถัดไป นะ สามัญญผลเนี่ยได้เลยนะตอนบรรลุนะครับ ขอถวายพระพรคุณแห่งการอยู่หลีกเร้นมี28อย่างเหล่านี้แลซึ่งเป็นคุณที่พระตถาคตทรงระลึกถึงแล้วก็ยังทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นอยู่ ยังไม่ทิ้งการอยู่หลีกเร้น ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งพระตถาคตเจ้าทั้งหลายผู้ทรงมีพระดำริสำเร็จแล้วทรงเป็นผู้ใคร่จะเสวยรสที่น่ายินดีแห่งสมาบัติ ซึ่งสงบเป็นสุขจึงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้น <coughs> นะ อาจ ไม่เกี่ยวกับว่าจะ อะไรนะ เจริญสติปัฏฐาน นะพิจารณากายเวทนาจิตทำอะไรทำนองนั้นก็ได้ แต่เพื่อจะใช้โอกาสอยู่กับสมาบัติที่ทรงได้อยู่แล้ว ฌานสมาบัติบ้างพระสมาบัติบ้างนิโรธสมาบัติบ้าง นะอะไรอีกอ่ะ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว นะ ที่การที่จะยั้งอยู่ในสมาบัติอย่างนี้มันต้องไปอยู่ในที่หลีกเล่นอยู่แต่ผู้เดียวจึงจะควร นะทรงประสงค์จะ ซ่องเสพสมาบัติซึ่งเป็นสมบัติที่พระองค์ทรงได้ นะครับก็ทรง หาโอกาสหาเวลา พอโอกาสหรือเวลานั้นมาถึงเข้าก็ ใช้โอกาสใช้เวลานี้ยังอยู่ในสมาบัติ ขอถวายพระพรพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นเพื่อความอยู่เดี๋ยวก่อนยืมอ่านตัวหัวข้อไป ขอถวายพระพร ขอถวายพระพรพระตถาคตทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้น ด้วยเหตุสี่อย่างแล ประมวลเหตุ ที่ทำให้พระองค์ทรงประสงค์การอยู่หลีกเร้นด้วยเหตุสี่อย่างอะไรบ้างขอถวายพระพรพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นเพื่อความอยู่ผาสุกหนึ่ง อยู่ผาสุกคืออยู่ได้อย่างสะดวกไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นเท่านั้นเอง พระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นแม้เพราะความที่ทรงเล็งเห็นว่าไม่มีโทษและมากด้วยคุณหนึ่ง นะอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะ อยู่หลีกเร้นเกี่ยวกับว่าเห็นคุณ ของการอยู่หลีกเร้น และ การอยู่หลีกเร้นเนี่ยมันไม่มีโทษอะไรเลย นะครับ พระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นแม้เพราะ เป็นทางดำเนินแห่งพระอริยเจ้าทั้งหลายทุกท่านไม่มีเหลือ คือว่า ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายทุกท่าน รู้แต่ว่ามีการซ่องเสพการอยู่หลีกเร้นประพฤติการอยู่หลีกเร้นมานะ ในตำราทางศาสนาชั้นอรรถกถาท่านบอกว่า แม้จะเป็นพระอริยะ ชั้นต่ำสุด เพียงพระโสดาบัน นะและก็เป็นฆราวาสนะ <coughs> มีนางวิสาขาเป็นต้นนะเดี๋ยวยกอย่างนะ ท่านผู้นี้ก็อยู่หลีกเร้นมาแล้วประพฤติหลีกเร้นมาแล้วในกาลก่อน นะครับ <coughs> ไม่ใช่ท่านคลุกคลีกับผู้คนกลเกลื่อนด้วยกามสุขมาตั้งแต่ตลอดและมาชาตินั้นเป็นพระโสดาบันอย่างนี้ไม่มี นะ ต้องเคยอยู่หลีกเร้นมา ประพฤติปฏิบัติธรรมในที่วิเวกมาก่อน เพียงแต่ว่าในชาติที่ท่านเป็นพระโสดาบันนะครับนั่นเต็มเปี่ยมเข้าแล้ว นะเกิดไปฟังธรรม จิตสอยตามคนอื่นไปฟังธรรมที่วิหาร นะ ได้ทำเทศนาที่ถูกกาอัธยาศัยฟังเข้าใจ นะไอ้ปัจจัยแต่หนหลังรวมทั้งการอยู่หลีกเร้นก็ได้โอกาสนะเข้ามาสนับสนุน ก็เป็นเหตุให้ท่านได้บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเลิกเข้าใจผิดได้แล้วชอบเอาโยกเอาพระอริยบุคคลที่เป็นฆราวาส มาอ้างออกวิทยุว่าปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ไม่ต้อง ออกจากบ้านไปสู่สำนักหาที่วิเวกอะไรหรอก ดูแต่นางวิสาขาเถอะนั่นแน่นะ <laughs> ไม่เห็นว่าจะต้องออกไปไหนอยู่บ้านแท้ๆก็บรรลุ นะ <coughs> อยากจะถามอาจารย์ผู้ชอบสอนนะและต้นนะเหมือนนางวิสาขา คุณสมบัติ
อาจารย์เดี๋ยวนี้มีสอนอย่างนี้นะเรียนอย่างเดียวก็บรรลุไม่ต้องปฏิบัติ เรียนอภิธรรมเลยบรรลุ
อย่างนี้หนักข้อก็ไปอีก
ต้องไปใหญ่เลย
หนักข้อก็ไปอีก
ต้องมาพูดแล้วบอกอยู่เชื่ออะไร
นะอัน มันน่าอเนจอนาถคนพูดเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอภิธรรม
อาจารย์สอนบาลีเก่งด้วยนะจบมาจากพม่า
เพราะฉะนั้น คนพูดเนี่ยเป็นอาจารย์อภิธรรมนะ ว่าเราไปปฏิบัติทำไมเราเรียนอภิธรรมเราก็รู้อยู่แล้วมันมีแต่ปรมัตถ์สี่จิตเจตสิกรูปนิพพานไม่มีคนไม่มีสัตว์ เวลาเราไปปฏิบัติเกิดปัญญาก็รู้อย่างนี้แหละ นะไม่ได้ต่างอะไรกันและไปปฏิบัติแล้วมันลำบากทำไม นะท่านทั้งหลายก็ระวังนะเวลาก็มาพูดนะจะเขาเรียกพวกนี้ว่า ปรัปวาทะ นะเราต้องมีวาจากล่าวข่มได้ จะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนารุ่งเรือง นะยืนนานต่อไปอีก พระพุทธศาสนาอายุสั้นลงสั้นลงก็เพราะว่าคนรู้น้อยก็เป็นเหตุให้พวก <coughs> ปรัปวาทีข่มขีเอาข่มขีเอาโต้ตอบอะไรกับเขาไม่ได้เลย นะถ้าพูดอย่างนี้ต่อให้ บรรยายคำสอนของพระพุทธศาสนาก็ชื่อว่าเป็นพวกปรัปวาทีอยู่นั่นเอง นะครับ <coughs> แล้วจะโต้เขาอย่างไง นะว่ามันความรู้มันคนละอย่างกันคนละอย่างยังไงพอก็โต้มานะ เรียนนี่เราก็รู้แล้ว ว่านามรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราก็รู้ เราไปปฏิบัติก็เพื่อเป็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ แล้วก็ไปปฏิบัติทำไม นะได้ฟังธรรมอย่างนี้ก็รู้แล้ว ว่าไง
ใช่ค่ะหรือว่า
นะ
พูดถึงการหลีกเร้นนะคะ
ทำไมนะ
พูดถึงการหลีกเร้นน่ะ
อ๋อ
นักโทษที่เขาขังเดี่ยวอ่ะ หลีกเร้นไหม
นักโทษที่เขาเห็นขังเดียวไอ้ที่ถูกขังมันก็บอกอยู่แล้วว่าจิตใจมันใช้ไม่ได้แต่ไปปฏิบัติอะไรกัน <coughs> นะ อย่าทำให้เสียประเด็นเนี่ยก็กำลังพูดเรื่องนี้อยู่
จะบอกว่าหมดเวลา
นะแต่ ยังไม่มีใครคิดจะตอบนะครับเดี๋ยว พักกันสัก10 10ไม่ได้นะแล้วแต่นะครับตามอัธยาศัย